สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีกับการสรุปแนวโน้มระยะยาว ของราคาทองคำด้วยกันครับ แนวโน้มระยะยาวของราคาทองคำบอกอะไรกับเราบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ระยะยาวแนวโน้มในตอนนี้เนี่ย ราคาทองคำหลังจากทำคลื่นสามเอาไว้ที่ยอดราคา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็ย่อตัวลงใช้เวลาในการย่อตัวลง มาถึงปี สองพันสิบห้า ทำโลขึ้นสี่ไว้ที่ หนึ่งพันสี่สิบหก เหรียญ ใช้เวลา ห้า ปีครับ ใช้เวลา ห้า ปีในการย่อตัวลง แล้วก็เกิดการ กลับตัวขึ้นของทองคำนะครับ ขึ้นมาทำ all time high ที่ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญ เมื่อปีที่แล้วนี้เอง เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ เมื่อว่าเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ ทำทำลาย all time high หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ แล้วมาทำ high ไว้ที่ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญ นะครับ เมื่อ สิงหาคม สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังย่อตัวลง ตอนนี้กำลังย่อตัวลง สร้าง pattern เอาไว้ นะครับ สร้าง pattern ถ้วยกับหูถ้วยเอาไว้นะครับ Cup and Handle สร้าง pattern ถ้วยกับหูถ้วยเอาไว้ โดยมาทำขอบถ้วยที่ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญ ปัจจุบันนี้ยืนยันขอบถ้วยนี้เรียบร้อยแล้วครับ ยืนยันขอบถ้วยนี้เรียบร้อยแล้ว ด้วยการนับคลื่นจาก Elliott Wave เพราะอะไรครับ อาร์ เอส ไอ มาทำ High สูงสุดตอนที่ราคาขึ้นมาทำ All Time High ที่ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ ราคาก็ลงมา ราคาก็ขึ้นมา อาร์ เอส ไอ ขึ้นมาทำ High ไว้ที่ แปดสิบสี่ จุดใน Time Frame ราย Month อันนี้เป็น Time Frame ราย Month นะครับ รายเดือน เดือนละแท่งเดียว เนาะ เราก็นับคลื่นได้ว่าหลังจากที่ราคา ทำโลคลื่นสี่เอาไว้คลื่นสี่ ของราคาทองคำตลอดกาลนี้เลยนะ อันนี้เป็นคลื่นสี่ของ Time Frame ราย Month รายเดือนนะครับ แล้วก็กำลังเด้งขึ้นทำคลื่นห้าของ Time Frame ราย Month แล้วก็ทำคลื่นไว้คลื่นหนึ่งจบไปแล้วครับที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญตรงนี้ ส่วนคลื่นสองก็จบไปแล้วที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญที่วงสีชมพูเอาไว้ตรงนี้ ตอนนี้จบคลื่นสามไปแล้วยืนยันด้วย อาร์ เอส ไอ ที่ทำ High สูงสุด แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ ราคาทองคำก็ย่อตัวลงมาโดยราคาสูงสุดอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญยืนยันว่าเป็นคลื่นสามของ Time Frame ราย Month เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทองคำกำลังลงเพื่อทำคลื่นสี่ ของ Time Frame รายมันอยู่นะครับทำคลื่นสี่ของ Time Frame รายมันตามที่เขียนไว้ แล้ว สี่ อยู่ที่เท่าไหร่ยังตอบไม่ได้ครับ เพราะว่า Time Frame รายมันทำทำทำแท่งเทียนหนึ่งแท่งใช้เวลาหนึ่งเดือน ดังนั้นมันจึงยังไม่สามารถตอบได้ว่า สี่ อยู่ตรงไหน สี่ อยู่จบหรือยังยังไม่มีคำตอบนั้นนะครับ แต่ว่าจาก Fibonacci Number บอกเอาไว้ว่าแนวรับ สามสิบแปดจุดสอง คลื่นสี่เนี่ยจะลงได้ ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงที่มีการ panic มีข่าวที่รุนแรง คลื่นสี่จะลงได้ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทะลุมาแล้วก็ไม่พูดถึงแล้ว หรืออาจจะลงได้ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของของการขึ้นมานะครับ ยี่สิบสามจุดหก ก็หลุดไปแล้วที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญหลุดลงไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นตอนนี้แนวรับล่าสุดนะครับ ก็ของ Fibonacci ก็จะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนวรับล่าสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะ เป็น minimum ของการลงนะครับ เป็น minimum ของการลงคลื่นสี่ในครั้งนี้ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญครับ รายมันบอกว่าแบบนั้น แต่อาจจะลงได้มากกว่านั้นไหมยังตอบไม่ได้ เพราะยังไม่ถึง ยังลงไม่ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญครับ เพราะตอนนี้ low ที่ทำอยู่หลังจากที่ทำ all time high ไว้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เหรียญ ซึ่งยังลงไม่ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ก็ขอให้สมาชิกผู้เรียนรู้ทุกท่าน เฝ้าดูแนวรับนี้นะครับ จะลงถึงไม่ถึง จะหลุดลงไปไหม หรือจะลงไปถึงไหน ยังไม่สามารถตอบได้ด้วย time frame รายมัน แต่บอกให้รู้ว่าตอนนี้ราคาทองคำกำลังสร้างรูปแบบหูถ้วยอยู่ครับ กำลังสร้างรูปแบบของหูถ้วยอยู่ ถ้วยสร้างเสร็จแล้ว ยืนยันขอบถ้วยที่ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญ กับขอบถ้วยในอดีตที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ ใช้เวลา สิบ ปีในการสร้างถ้วยลูกนี้ ในการสร้างถ้วยลูกนี้ เพราะฉะนั้นหูถ้วยของถ้วยลูกนี้จึงต้องใช้เวลาพอสมควร น่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี ไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี เข้าใจความหมายนี้นะครับ เพราะนั้นการใช้เวลาที่ยาวนานขนาดนี้ มันคือ time frame รายมันนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกอะไรกับมันครับ ในการลงเพื่อสร้างหูถ้วยมันก็ต้องมีการขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ทุกอย่างเป็นลุกขึ้น เพราะนั้นการขึ้นลงก็ เป็นอะไรให้เราได้ทำกำไรกันต่อไป ก็อย่าไปตื่นตระหนกอะไรกับมันมาก แนวโน้มรายมันเป็นแนวโน้มของระยะยาว ซึ่งมีไว้สำหรับเตือนสติ เพราะตอนนี้เนี่ย มันเป็นการมันเป็น downtrend ของรายมันแล้ว นะครับ ยืนยันแล้ว เนาะด้วยเทคนิค อาร์ เอส ไอ แล้วก็หลายๆเทคนิคที่ยืนยันรวมตัวกันนะครับ อ่าทีนี้เราก็ไปดูกันต่อที่ Time Frame ราย Week นะครับ หูถ้วยอันนี้ อย่าลืมนะครับ ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปีนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ทำขอบถ้วยที่ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญเมื่อสิงหาคม ปีที่แล้วก็เพิ่งจะลงมาแค่ ห้า เดือนเท่านั้น ยังยังยังถือว่าเล็กน้อยมากกับการลง ห้า เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปมโนว่ามันจะมี all time high ใหม่เกิดขึ้น ภายในเดือนหน้า สอง เดือนหน้า อย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งมโนแบบนั้นนะครับ ห้ามใช้มโนโดยเด็ดขาด เราใช้เทคนิคอย่างเดียว เพียวๆ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ time frame ราย week เมื่อเรารู้แล้วว่ามันเป็นการสร้างหูถ้วย แล้วมันจบนะครับ ตอนนี้เนี่ยด้วย time frame ราย week เนี่ยเราสามารถลาก trend line แนวรับสีฟ้าได้ สอง เส้น นะครับเส้น trend line เส้นแรกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ พันหกร้อย เหรียญ ครับ trend line เส้นแรกสีฟ้าเส้นแรกเส้นนี้ที่ลากขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ พันหกร้อย เหรียญ ส่วน trend line แนวรับเส้นถัดไปก็จะอยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อย เหรียญครับ สีฟ้าเส้นที่สองข้างล่างนี้ จะอยู่ที่แนวรับ พันห้าร้อย เหรียญ ดังนั้นตอนนี้แนวรับของการลง เมื่อเรารวมตัวจาก Fibo Fibonacci number ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ trend line สองเส้น เราก็จะได้แนวโน้มคร่าวๆของการลงของคลื่นสี่รายมันครั้งนี้นะครับคร่าวๆก่อนนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ พันเจ็ดร้อย พันหกร้อย แล้วก็ พันห้าร้อย ครับ สามแนวรับเลย ส่วนต่างร้อยเหรียญครับ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยราคาทองคำเนี่ยก็มักจะเคลื่อนตัวร้อยเหรียญอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติครับ ไม่ใช่ใหญ่โตอะไร เพราะฉะนั้นการที่จะมอง พันเจ็ดร้อย เหรียญไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ ก็ทองคำมันเคลื่อนตัวร้อยเหรียญเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แล้ว trend line ต่อไปก็ไปรอที่ พันหกร้อย trend line เส้นที่สองก็ไปรอที่ พันห้าร้อย เลย แนวโน้มก็อารมณ์นี้นะครับสำหรับราย week ส่วน อาร์ เอส ไอ ครับ อาร์ เอส ไอ เกิดสัญญาณขายขึ้นนะครับ สัญญาณขายขึ้นใน อาร์ เอส ไอ สัญญาณขายมาจากเทคนิคของคอร์ส The Search เรานะครับ ก็จะมีสัญญาณขายหนึ่งบวกสองเกิดขึ้นใน Time Frame ราย Week เกิดขึ้นที่ High สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญ ซึ่งบอกให้รู้ว่า ยืนยันว่า อาร์ เอส ไอ ยืนยันว่า High สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญเป็น High ของคลื่นสาม Time Frame รายมัน และตอนนี้ราย Week ก็สามารถนับลูกคลื่นได้จบ จบอย่างไรครับ เราจะเห็นว่าที่เขียนไว้สีเหลืองครับ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญซึ่งเป็นคลื่นสองของ Time Frame ราย month รายเดือน เราจะได้ว่าราคาคลื่นหนึ่งก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก เหรียญนะครับ ที่สีเหลืองเขียนไว้ ลงมาขึ้น สองพันสองร้อยหกสิบหก เหรียญ เด้งขึ้นไปขึ้นสาม ที่สีเหลืองเขียนไว้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วลงมาจบคลื่นสี่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ หลังจากนั้นเด้งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งจบคลื่นห้าที่ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญเรียบร้อยแล้ว ใน Time Frame ราย Week นับลูกคลื่นจบสมบูรณ์แบบได้ห้าลูกคลื่นเรียบร้อย ทำให้การนับคลื่นครั้งนี้รายมันจึงจบคลื่นสาม ที่ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญไปด้วยในตัวเลย ประกอบกับ อาร์ เอส ไอ รายมันยืนยันการเกิด Overbought ขึ้น อาร์ เอส ไอ เกิด Overbought ขึ้นที่ แปดสิบสี่ จุดใน Time Frame รายมันซึ่งสูงมากนะครับ เป็น Time Frame ระยะยาวสุดของทองคำรายเดือน แล้วดัน อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปถึง แปดสิบสี่ จุด ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ คลื่นสามคลื่นนี้ สนุกสนานเพลิดเพลินมากกับการขึ้นมาของราคาทองคำกับคลื่นสามในครั้งนี้ ใช้เวลาขึ้นมาจากคลื่นสอง เมื่อปี หนึ่งแปด สิงหาคม หนึ่งแปด แล้วก็มาจบเมื่อสิงหาคม สองศูนย์ เพราะฉะนั้นคลื่นสามคลื่นนี้ใช้เวลาในการดันตัวขึ้นมา สอง ปี <coughs> เฉพาะคลื่นสามคลื่นนี้นะ ใช้เวลา สอง ปี แล้วตอนนี้กำลังย่อตัวทำคลื่นลูกที่สี่อยู่นะครับ ในรายมัน รายวีคยืนยันการย่อตัวลงด้วยการที่ อาร์ เอส ไอ เกิดสัญญาณขาย หนึ่งบวกสอง จากเทคนิคของคอร์ส The Search เราทั้งสองเทคนิคก็คือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธที่มีสอนไว้ แล้วก็เทคนิค Advanced Formula วัน ตอนนี้กำลังจะเปิดรุ่นสองนะครับ ในในคอร์สของ The Search เรานะครับ ก็จะมีสองคอร์สนี้ที่เปิดสอนอยู่นะครับ ใครสนใจก็ไปลงเรียนรู้กันได้นะ อ่ะ เมื่อราย week บอกแบบนี้สามารถนับขึ้นได้แบบนี้ เราก็ได้แนวโน้มเรียบร้อยแล้ว จากการนับคลื่น Elliott Wave แล้วก็จาก Trend Line แนวรับที่เกิดขึ้น จาก Fibonacci Number ที่เกิดขึ้น นี่คือแนวโน้มระยะยาว ราคาทองคำอาจจะมีการ sideway ลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงอย่างไรก็แล้วแต่ แต่แนวโน้มก็จะเป็นการ sideway down ในราย week และราย month เพราะราย week รายสัปดาห์และราย month รายเดือน ยืนยันแล้วว่าตอนนี้กำลังทำคลื่นลูกที่สี่อยู่ครับ แล้วก็กำลังสร้างหูถ้วยอยู่ ซึ่งจะต้องใช้เวลาเป็นปีในการสร้างครั้งนี้ อาจจะมีต้องใช้เวลา สอง ปี สาม ปี อันนี้ตอบไม่ได้ แต่แน่นอนครับ หนึ่ง ปีเนี่ยขั้นต่ำอยู่แล้ว ดังนั้นสมาชิกทุกท่านก็ รู้แนวโน้มระยะยาวของราคาทองคำด้วยกันแล้ว นะครับ สรุปแนวโน้มระยะยาวของราคาทองคำในตอนนี้ได้ตามนี้เลยนะครับ ก็คือกำลังทำหูถ้วยโดย time frame รายมัน นะครับ จบคลื่นสามไปแล้วที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ แล้วก็ลงจบคลื่นสี่ตลอดกาลไปแล้วที่ หนึ่งพันสี่สิบหก เหรียญ ตอนนี้กำลังขึ้นเพื่อทำคลื่นห้าอยู่นะครับ กำลังขึ้นเพื่อทำคลื่นลูกที่ห้าของราคาทองคำระยะยาวสุดเลยนะ โดยคลื่นลูกที่ห้าระยะยาวสุดตัวนี้ ก็กำลังทำคลื่นย่อยห้าลูกคลื่นครับ คลื่นย่อยห้าลูกคลื่น โดยห้าลูกคลื่นนั้นตอนนี้ทำคลื่นหนึ่งจบไปแล้วที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ทำคลื่นสองจบไปแล้วที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ และทำคลื่นลูกที่สามจบไปแล้วที่ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญ ปัจจุบันกำลังย่อตัวเพื่อลงทำคลื่นลูกที่สี่อยู่ และสร้างหูถ้วยสีเหลืองที่วาดเอาไว้นะครับ สร้างหูถ้วยสีเหลืองที่วาดเอาไว้ จบคลื่นลูกที่สี่เมื่อไหร่แน่นอนครับ ก็จะขึ้นทำคลื่นลูกที่ห้าต่อไปเพื่อจบคลื่นห้าของทองคำตลอดกาลในครั้งนี้ ขอเป็นกำลังใจ และขอให้ทุกท่านเรียนรู้ทองคำไปด้วยกันต่อไปนะครับ สมาชิกผู้เรียนรู้ทุกท่าน สวัสดีครับ สำหรับวันนี้จากลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ รวยรวยรวย สวัสดีครับ